สวัสดีครับกลับมาเจอกันปฏิพัทธ์ออโต้กันอีกหนึ่งคลิปนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับต้องบอกเลยว่า มาคันเดียวแต่เสียวทั้งร้านนะครับวันนี้ครับอันพาเจ้า ISUZU D-MAX สามจุดศูนย์ ตัว S รถปี สองพันยี่สิบ นะครับเป็นตัวโฉมพลิกโลก อย่างแรกเลยครับที่พี่ๆทุกท่านต้องทราบกัน warranty ร้านเรามีให้ สอง warranty ศูนย์เหลือเต็มๆนะครับรถเนี่ยเป็นตัวสีเทาดำครับเดิมโรงงานไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายไม่มีแน่นอนครับอันรับประกันในเรื่องตัวคุณภาพใครได้ไปคุ้มนะครับสำหรับตัวด้านหน้าครับก็จะเป็นตัวโคมไฟหลอดไส้ธรรมดาตัดหมอกใส่มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเขี้ยวตัวกระจังหน้าก็จะเป็นตัวสีเทาด้านแล้วก็โลโก้ Isuzu ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะฮะอาจจะไม่เยอะมากนะครับถ้าเกิดถามส่วนตัวอันนะฮะเราเปลี่ยนแค่ตัวเขี้ยวสองตัวนี้ให้เป็นแบบโครเมียมเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่สวยมากนะครับแต่ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละท่านอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันต่อดีกว่าครับ สำหรับ สามพัน ตัว สี่ เจ เจ สาม เนี่ยมีการเปลี่ยนใหม่แน่นอนครับเพิ่มมาอีกหนึ่งอัตราทดและก็แรงม้ามีการจูนใหม่แรงบิดมีการเพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็เท่าว่าสับตัวเครื่อง สามพัน เนี่ยก็จะเป็นตัวเกียร์ธรรมดาแบบหก speed ช่วยประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นกว่าตัวโฉมเดิมนะครับเดี๋ยวตรงนี้ก่อนออกจากร้านครับอันก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อแล้วก็ service ให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบนะฮะสวยมากแห้งๆเลยนะครับเดิมจากโรงงานทุกจุดคานหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คนะครับตัวตะเข็บซ้ายตะเข็บขวาหัวน็อตฝากระโปรงนะครับฉนวนกันความร้อนแผ่นพงแผ่นเพจและพวกนี้ทุกอย่างคือครบทั้งหมดนะครับรถสวยมากคันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ารถ body สวยมากจริงๆนะครับและเกิดใครได้ไปเนี่ยพี่ทุกท่านครับเชื่ออ่านได้เลยว่าคุ้มอยู่แล้วแน่นอนนะฮะเรามาฟังตัวเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ คราวนี้เนี่ยเราดูด้านหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อย ต่อมาเราก็ต้องมาดูในส่วนตัวเครื่องยนต์นะฮะว่ากำลังอัดมันเป็นยังไงนะครับ มีกำลังอัดตัวเครื่องยนต์มีปัญหาหรือเปล่าอันนี้เราก็ดึงตัวกั้นวัดน้ำมันขึ้นมาได้เลย นะครับ ถ้าเกิดมันมีปัญหาในเรื่องตัวกำลังอัดเนี่ยมันจะมีเป็นตัวเศษพวกแบบคราบน้ำมันกระเด็นขึ้นมาหรือว่าเป็นตัวละอองน้ำมันกระเด็นขึ้นมานะครับแต่ว่าตรงนี้คือไม่มีแต่เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยถามว่ามีการเปลี่ยนถ่ายในเรื่องตัวของเหลวหรือยังอันนี้คืออันยังไม่ได้ทำนะครับเพราะเดี๋ยวก่อนส่งมอบหนึ่งวันเนี่ยอันจะมีการทำตรงนี้ให้กับลูกค้าใหม่ทั้งหมดทั้งหมดคือทั้งหมดจริงๆนะครับเพราะนั้นตรงนี้ไว้ใจได้หายห่วงแน่นอนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดตัวเครื่องยนต์สักครู่หนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัว body ด้านข้างกันต่อไม่ต้องพิธีรีตองอะไรกันเยอะมากนะครับสดสดเรียวๆดูกันแบบนี้ได้เลยนะครับส่วนของตัว ด้านข้างนะฮะสีสวยเสมอกันเจอทั่วทั้งคันนะครับเดี๋ยวตรงนี้ก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถแล้วก็คลีนนิ่งให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะฮะแม็กเนี่ยเราเลือกใส่เป็น ที อี สามสิบเจ็ดขอบสิบแปดอันนี้ก็จะเป็นตัวเก้าครึ่งนะครับแล้วก็ยางปี สองพันยี่สิบสอง เบิกให้ใหม่คู่หน้านะฮะแต่ถ้าเกิดหกรูเนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่ชอบตัวแม็กลายนี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็นตัวลายอื่นได้อันนี้ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเน้นในเรื่องของรถ เครื่องแล้วก็ช่วงล่างที่มันเป็นตัวเพลาลอยสำหรับคันนี้นะครับที่เหลือเนี่ย accessory เพิ่มเติมพวกนี้เนี่ยมันสามารถมีการปรับเปลี่ยนได้นะครับ ตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงแก้มข้างนะฮะคิ้วกันศาสตร์มีมาให้นะครับแล้วก็คราวนี้เนี่ยตัวซ่องในข้างประตูครับ ซ่องในข้างประตูเป็นยังไงด้านซ้ายด้านขวานะครับเพราะว่าตรงนี้ที่เราต้องดูเนี่ยเพราะว่าเช็คว่ารถเคยโดนชนด้านข้างมาหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นตัวปี สองพันสิบ ตัวปี สองพันยี่สิบ หรือว่าตัวรถรุ่นไหนก็แล้วแต่หรือว่าปีไหนก็แล้วแต่ ตรงนี้ก็เป็นในอีกส่วนหนึ่งนะที่เราควรจำเป็นที่ต้องดูนะครับโดยแบบพื้นฐานนะครับเพราะนั้นเนี่ยสำหรับพี่ๆทุกท่านที่ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถที่ร้าน ดูกันในเป็นตัวคลิปวิดีโอตรงนี้ก็มั่นใจแล้วก็ชัวร์แน่นอนนะครับอีกอย่างนึงฮะคอกสวยมากนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้คอกสวยมากจริงๆ เป็นคอกของ ซี เอ็ม ล้วนซิ่งนะครับของเชียงใหม่นะครับเพราะว่าตัวทะเบียนเนี่ยมันก็มาจากลำปางอยู่แล้วแต่ว่าเขาไปทำที่ร้าน อาร์ ซี เอ็ม ล้วนซิ่งนะครับ สำหรับตัวล้อหลังครับอันนี้ก็จะเป็นตัวแม็กกระทะสิบห้าและก็ยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับตรงนี้เราก็มีการปรับเปลี่ยนให้กับลูกค้าใหม่นะครับหัวดุมเราก็ทำเป็นตัวสีแดงเพลาลอยก็จะเป็น ที ซี ที วาย นะครับอีกแบรนด์หนึ่งนะฮะยอดฮิตยอดนิยมกันไปเลยนะครับสวยมากสวยมากจริงๆนะฮะคราวนี้ตัวด้านท้ายนะครับ สำหรับตัวฝาท้ายเนี่ยฝาท้ายเดิมครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนตัวโคมไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับตัวล็อกด้านท้ายตรงนี้ก็จะเป็นแบบสแตนเลสนะฮะเหล็กฉากมีการเก็บรายละเอียดหมดแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็สำหรับตัวกระบะเนี่ยดามบนดามล่างแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับคราวนี้เนี่ยตัวช่วงล่างครับ แหนบเสริมแล้วนะฮะเสริมเยอะมากนะครับจัดทรงแหนบมาสวยสกีโช้คฝั่งละสองตัวนะครับของ ซี เอ็ม Racing นะครับเป็นตัวโช้คบรรทุกนะฮะค่อนข้างที่ใหญ่นะครับแล้วก็ตัวคอกด้านบนเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นมีเป็นตัวแผ่นเพจนะฮะของ ซี เอ็ม นะครับอีกอย่างเนี่ยที่มันแตกต่างก็คือในเรื่องตัวตะขอในการอุดเพราะว่าถ้าเกิดอย่างปกติเนี่ยมันจะมีสองรู แต่นี้มีให้ด้วยกันสามรูนะครับถือว่าดีมากๆนะครับสวยเลยแหละนะฮะไม่ต้องทำอะไรเยอะแล้วอย่างที่บอกครับในช่วงต้นคลิป มาคันเดียวเสียวทั้งร้านสำหรับคันนี้สวยมากจริงๆนะครับเพราะนั้นตรงนี้คุณลูกค้าแล้วก็พี่ๆทุกท่านครับไม่ต้องผิดหวังเลยได้รถพร้อมใช้งานหนึ่งคันตรงนี้ถือว่าจบแน่นอนและในราคาเดียวนะครับเดี๋ยวเราเข้าดูด้านในกันต่อครับ โอเคครับเรามาดูในส่วนตัวด้านในกันบ้างครับสำหรับตัวคอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็จะมีเป็นตัว แอร์แบ็ก นะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับแล้วก็เครื่องเล่นก็จะเป็น ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม อันนี้ก็จะเป็นตัวสเต็ปเดิมจากโรงงานเลยนะครับไม่ได้มีการตกแต่งหรือว่าใส่เป็นพวกแบบจอ Android อะไรพวกนี้เพิ่มเติมก็เดี๋ยวในอนาคตถ้าเกิดใครต้องการที่ใส่หรือว่าอยากจะใส่เพิ่มเติมยังไงก็เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวแอร์จะเป็นแบบปรับอนาล็อกนะครับเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กตัวช่องเสียบไฟ แล้วก็เกียร์ธรรมดาเป็นแบบหก speed นะครับจะมีเป็นตัว shift lock มาให้นะครับสำหรับกุญแจครับก็จะเป็นตัวกุญแจแบบธรรมดานะครับมีสำรองไว้ให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับกระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้ามีตัว central lock นะครับมองข้างนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าแต่ถ้าเกิดการพับกระจกมองข้างเนี่ยนี่ยังเป็นแบบปรับ manual อยู่นะครับยังเป็นแบบปรับไฟฟ้าไม่ได้นะครับและก็ตัวเบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังสีดำหกสิบต่อสี่สิบนะครับตัวไฟอ่านแผนทงแผนที่อะไรพวกนี้คือครบหมดแล้วก็อีกอย่างก็คือตัวสมุด การรับประกันนะครับตรงนี้เนี่ยคือยังมีอยู่นะครับล่าสุดเนี่ยนี่คืออาจจะดูให้สดๆเลยนะฮะ เพราะว่าอย่างตอนแรกเนี่ยรถคันนี้นะตอนนี้เนี่ยปี สองพันยี่สิบ ไมล์มันอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับ หกหมื่นเจ็ดพัน โลในสมุดการรับประกันเนี่ยมัน service ล่าสุดเนี่ยเมื่อตอน สองหมื่น โลเพราะนั้นเนี่ย สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น นะครับแสดงว่าเขาอาจจะไปทำร้านข้างนอกหรืออาจจะไม่มีการปรับเปลี่ยนในรวดเดียวสำหรับไปทำที่ร้าน ซี เอ็ม รถซิ่งอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เพราะว่าบางทีนะเนี่ยการที่เขาอาจจะไปวิ่งในจังหวัดอื่นหรือว่าวิ่งในโซนอื่นประมาณนี้นะครับในเรื่องตัวระยะทางมันจะได้ประหยัดเวลาไปนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าไม่ได้มีลงในตัวสมุดการรับประกันตรงนี้ไม่ใช่ว่ารถไม่ดีนะฮะ เราอย่าไปเข้าใจแบบนั้นเป็นไปไม่ได้แต่ตรงนี้คือมีให้กับลูกค้าได้ดูกันก่อนว่านี่คือมือเดียวออกห้างป้ายแดงแน่นอนนะครับเพราะนั้นตรงนี้คือบอกเลยว่าคุ้มนะครับคันนี้ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่ยอมรับเลยนะฮะในช่วงปลายเดือนมีนาคมที่โดนมากและโคตรสวย คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปส่งกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสัปดาห์นี้อีกทีหนึ่งไปครับ โอเคเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะฮะก็ต้องขอบอกโดยนะเบื้องต้นก่อนเลยนะครับว่าเตรียมต้อนรับสำหรับเมษายนและเป็นที่เรียบร้อยนะครับใครที่กำลังมองหาตัวรถที่ใช้ทำมาหากินอยู่นะตอนนี้และต้องการเป็นตัวเพลารอยเลยด้วยในทีเดียวอันแนะนำคันนี้คันหนึ่งนะครับขวัญใจสายซิ่งขวัญใจรถรั้วและก็พี่ๆทุกท่านอันเชื่อว่าน่าจะคันนี้เนี่ยถือว่าทุกๆคนชอบมันอยู่แล้วแน่นอนนะครับคราวนี้เนี่ยตัวรถปี สองพันยี่สิบ คันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทอันย้ำนะครับ หก แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ไม่ว่าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตก็สามารถออกรถได้ครับขอเพียงแค่มีอาชีพกับรายได้ที่สามารถตรวจสอบได้คุณลูกค้าเลือกที่จะไฟแนนซ์หรือว่าจะซื้อสดตรงนี้สะดวกแบบไหนติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้อันยินดีให้คำแนะนำอันยินดีให้บริการอันยินดีชี้แจงรายละเอียดในการออกรถให้กับพี่ๆทุกท่านได้ทราบกันโดยแบบชัดเจนแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่เดี๋ยวมีคันไหนมาแนะนำให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมกันอีกนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ